สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปที่3นะคะ พูดก็ต้องซีรีส์3 3 3ค่ะร้อนแค่ไหน <laughs> ร้อนที่พูดคำอื่นไม่ถูกนะร้อนมากๆนะคะ เรามาพูดถึงผ้าถุงนะคะคือช่างที่เขาตัดให้คุณสุเขาเป็นโควิดนะคะพอเป็นโควิดเขาก็โดนกักตัว10วันแล้วซึ่งเขาเป็นหนักนะเสียงยังไม่มีเลยลุกก็ไม่ได้พูดยังเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยเขาก็เสียใจนะคะซึ่งเขาก็ผิดนัดในการส่งผ้าถุงให้เราสองงวดใช่ไหมคะปกติก็ส่งคุณสุทีละ10ผืน10กว่าผืน2ทีละอาทิตย์อาทิตย์อยู่แล้วปรากฏว่าผัด2เขาติด โควิด10วันแล้วก็ต้องมาพักฟื้นอีก2วันนะคะ แล้วเขาก็เลย ตัดไม่ได้ไม่มีแรงนะคะนะตัวเราก็ต้องเข้าใจภาวะปัจจุบันขนาดผับยังต้องปิดใช่ไหมร้านอาหารต้องเลิกขายเจ๊งไปหลายอันอันนี้คือชีวิตคนนะ คือเมื่อเขาติดตัวเราต้องเข้าใจคือเราจะเอาแต่งานมันก็ไม่ใช่นะคะคือเราต้องเข้าใจเหตุและผลของแต่ละบุคคลเหตุปัจจัยแต่ละครั้งว่าเขาเป็นอะไรไม่ใช่ว่าเราจะคุณต้องตัดให้ฉันนะลูกค้าฉันหล่ออันนั้นคือเรามองแต่ผลประโยชน์ของเราไม่ได้นะคะคือเราต้องมองเขาด้วยว่าเขามีความจำเป็นนะคะคุณสุถึงยวนๆเวลาใครถามมาก็ว่าคุณสุก็จะบอกว่าช่างติดโควิดนะคะแต่ถ้าคิดว่าเราไม่ได้คุณสุจะโอนตังค์ให้นะคะคือคุณสุยินดีทุกอย่างนะคะยินดีทุกอย่างก็เหมือนเมื่อวานนี้เขาซื้อผ้าถุงสุไปแล้วเขาก็เอามาเปลี่ยนใช่ไหมเขาเปลี่ยนคุณสุ2ครั้งหนึ่งก็ซื้อไป2ผืน ซื้อไป2ผืนแล้วเขาเอามาคืนเลย เอามาคืนแล้วซื้อไปอีก4ผืนหรือ5ผืนแล้วเขาเอามาเปลี่ยนมันรู้ว่า <laughs> มันสุถ้าเป็นคนอื่นคงจะโมโหใช่ไหมฮะเพราะว่ามันนะกำไร30บาทแล้วโหประมาณนี้นะฮะแต่เขามาเปลี่ยนคุณสุว่า คุณสุบอกเขาบอกว่าเอาที่สบายใจเลยค่ะขึ้นไปเปลี่ยนเลย <laughs> หรือเสื้อพังยับ หรือผ้าถุงหมดเลยนะคะคุณสุก็ต้องนะมันจะขึ้นมาถามลูกว่าโอ้โหผ้าถุงทำไมเล็กขนาดนี้เขาอ้าวก็คนที่คุยกับแม่ไง <laughs> เขาลือนะ <laughs> มันสุว่า มันสุบอกว่าเอาที่สบายใจมันสุเลยเอามะม่วงให้เขาอีกนะคะคือถ้าเราโมโหมันก็ไม่ได้อะไรคือเราเข้าใจเหตุและผลเขาว่าคือเขาอยากเปลี่ยนนะ คือตอนเขาเรียกไปอ่ะเขาคิดว่าใช่ แต่พอไปแล้วมันไม่ใช่เขาก็อยากเปลี่ยนแต่เราไปขัดใจเขามันก็ดูกับอะไรเดี๋ยวเราก็ขายต่อได้เพราะว่าอีกคนนึงไม่ชอบเดี๋ยวอีกคนนึงก็ต้องชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่ได้จริงสุก็คืนร้านก็แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> อย่าไปคิดมากคิดมากก็ปวดหัวนะคะตัวทิฏฐิมานะบางครั้งเราก็ต้องลดลง ถามว่าถูกต้องไหมก็ไม่ถูกต้องแล้วนะ แต่ เราก็ต้องให้ถูกใจเขานะเพราะบอกว่าบางครั้งถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะคะโอเค เรามาดูผ้าถุงว่ามีของใครมาบ้างนะคะนานถ้าจนจำไม่ได้นะคะคือคุณสุก็ยังจำไม่ได้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแม่ชีทัศน์นะคะ เขาไม่ชีทัศน์นี่น่าจะ ตัดป้ายนะคะตัดป้าย ตัดให้ญาติโยมของแม่ชีอันนี้คือลายเต่าสีดำนะคะ ตัดป้ายแล้วปัดใต้ก็จะมีรังดมอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดมอยู่ตรงนี้ก็เป็นไซส์ของเรานะคะเขาก็จะเอาตามไซส์ก็คือวัดเอววัดสะโพกนะคะ ก็จะมีต่อผ้าข้างในหรือเปล่าโอ้ตัดป้ายจะไม่ต่อผ้านะคะเพราะว่าผ้ามันผืนยาวแล้วนะคะก็ถึงตรงจุดเขาพอดีนะคะ ก็จะมีเชือกข้างในให้เราผูกนะคะ ตัวนี้เป็นลายเต่าสีดำนะคะ อันนี้ลายเต่าสีดำนะคะน่าจะเป็นของแม่ชีทัดนะคะเดี๋ยวไงก็จะส่งให้นะคะชีพอดี ที่แม่ชีอยู่นะคะตรง วัดป่า ที่ปฏิบัติธรรมนะ ก็คือเป็นที่ ติดโควิดนะคะติดโควิดเป็นพื้นที่เสี่ยงเขา แฟดเขายังไม่ให้ส่งนะคะก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือลายไทยลื้อลายเก่านะคะแต่ก่อนคุณสุขายเยอะใช่ไหมอันนี้คุณสุตัดให้ชีผิดตอนนี้ชีว่า โยมพี่ตัดให้ผิด โยมพี่อัดกาวไปให้เฉยๆต้องตัดแบบป้ายคุณสุก็เลย ให้ชีส่งกลับมานะคะเดี๋ยวก็แพ็คส่งนะคะพอดีชีก็สั่งไหมไว้อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นกระดุมปั๊มอย่างดีนะคะ ตัดป้ายเนี่ยนะคะช่างเขาคิด300นะคะ ช่างเขาคิด300นะคะ แต่ช้าหน่อยนะคะช้าหน่อยแต่ก็โอเคนะคะ ตัดป้าย300นะคะ โอเค ในของชีทัศน์แล้วก็ดูซิว่าเป็นของใครบ้างนะคะ ถ้า VO ถึง10ต้อง ตัดนะคะ ใครนะคะบอมบอมบุมบุมอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูสิ ต้อมเลยอะไร PON ชื่อภาษาอังกฤษ ตัวนี้เป็น ยกดอกลำพูนนะคะ นี่ก็ตัดป้ายเหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะ มีเชือกผูกนะคะ เชือกให้เราผูก เห็นเพื่อนๆที่เขาได้ตัดป้ายไปนะคะเขาบอกว่าใส่สบายมากใส่สวยเข้ารูปนะคะแต่คุณสุก็ยังไม่เคยตัดป้ายตัวคุณสุก็ยังไม่เคยใส่ป้ายว่าจะลองสักตัวเหมือนกันนะคะ ว่าจะลองตัดสักตัวเหมือนกันนะคะ เวลาตัดออกมาก็สวยแล้วนะเป็นเรื่องธรรมดา อะไรก็ไม่รู้ นี่สีหมักสุกนะคะเขาเรียกฝ้ายลำพูนนะคะ เดี๋ยว มีคิดได้เดี๋ยวสกิดให้ตัดให้นะคะ มีคิดได้หน่อยหนึ่งนะคะคือ ตัดป้ายนี่เราจะไม่สามารถหลบผ้าได้เราต้องกางผ้าเห็นน้องเขาหลานก็พูดอย่างนั้นนะแต่คุณสุก็ไม่ค่อยเข้าใจกับงานตัดนะคะ งานตัดคุณสุก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เขาบอกถ้ามีตำหนิตรงไหนก็ต้อง เอาตามนั้นเลยตำหนิก็จะมีบ้างนะคะผ้าถุงผืนละ250เนาะผืนละ100กว่าบาท <laughs> อย่าอะไรนักหนาเลยเนาะ <laughs> มีนิดหน่อยอ่ะเพราะว่าเป็นฟืมนะคะบางครั้งขี้ได้มันจะขึ้นมา ก็ตัดไปนะคะ ของคุณสุก็มีทุกผืนและตำหนิ นะคะ ตัวนี้ของใครล่ะ อันนี้ก็ตัดป้ายนะคะรู้สึกคนจะตัดป้ายเยอะนะคะ ของนินประดับนะคะของคุณนินประดับ ของนินประดับนี่2ผืนนะคะ ตัวนี้เป็นสุโขทัยนะคะ สุโขทัยเนาะ ของสุโขทัยนะคะ สุโขทัยสุโขทัยนี่ตัดออกมาสวยนะคะเวลาใส่ก็โอ้โหนะแนบกับตัวเราเชียว <laughs> ใส่สบายนะสุโขทัยเขาเรียกสุโขทัยค่ะสุโขทัยคุณสุก็เหลือเยอะอยู่นะคะเยอะๆ คุณเน้นประดับนะคะเขาก็ถามคุณสุว่าลืมหรือยังคุณสุบอกว่าไม่ลืมหรอกแต่ช่างเพิ่งหายนะคะ อันนี้คือเหลืองทองนะคะ เขาปั๊มสีแดงนะคะ กระดุมปั๊มสีแดงนะคะ ประกาศเรียบร้อยนะคะ ตัดแล้วเนียบอ่ะนะคะไม่มีที่ติเราตัดแล้ว <laughs> ตัดแล้วก็ไม่มีที่ติอย่างว่าเนาะ โอ้เห็นเขาพูดกันนะคะเห็นคนที่คนกาฬสินธุ์เขามาฝากคุณสุตัดหลายคนเขาบอกว่าโอ้โหใส่สบายมากใส่สวยมากเห็นเขาใส่ไปใส่บาตรนะคะก็สวยดีนะคะก็ตัดป้ายกันก็สวยดีก็แปลว่า ตัดป้ายก็สวยนะคะก็คงสวยเนาะ คุณสุจะลองตัดใส่ก็บอกว่าตัดสบายใส่สบาย <laughs> ติดดุมแล้วผูกนะคะแต่ก็บอกว่าใส่สบายก็เห็นเขาใส่แนบกับตัวดีนะคะ ใส่แบบคุณสูนี่มันเป็นทางการตัดสำเร็จเป็นทางการเกินไปเนาะ เดี๋ยวตัดป้ายใส่ดูบ้างนะคะเดี๋ยวให้หลานก็โทรบอกหลานตัดป้ายมาสัก2ตัว ก็ถุงคุณสุก็ทิ้งไว้กับหลานนะคะหลายตัวแต่คุณสุก็ให้หลานเขาตัดให้ หมายว่าให้หลานตัดให้ลูกค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็จะเอาทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ของคุณอะไรนะคะ คุงนะคะ น้อง เดี๋ยวดูของน้องเขา ไทลื้อ ไทลื้อม่วงนะคะ ไทลื้อม่วงแล้วก็นะคะ เราของน้องคนนี้ก็ตัดปลายเหมือนกันนะคะ ตัดปลายเหมือนกันนะคะ คลิปที่3ก็จะหมดละอ๋อ10 นาทีก็แป๊บๆเนาะ สุก็ว่านะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้หรอกค่ะหน้าร้อนทำอะไรก็เบื่อนะร้อนนะ คลิปที่4แล้วนะคะ10 นาทีก็แป๊บๆเนาะ นะคะขอเวลาตัดอีกรอบหนึ่ง